ครับสวัสดีครับหนุ่มน้ำมนต์คนหน้าไข่มือหนึ่งครับผมมือนี้ครับผม สม สมเนื้อสมเนื้องัว เหลือจากกัน จุหมู่บ้านนี่ครับผม ขันสมยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วสมพอดี ติดมาสามห่อนี่ห่อหนึ่ง ท่านได้เคย พักกับนี่ครับผมพักกล้ามน้ำ ได้สตอ ตั้งแต่พื้นที่มันหน่อยเอา เอาไปนี่ก็ได้ นี่ที่เด็ด พริกด้วย ปกตาหน่อยเอาไว้ก่อน นะ เอาไว้ก่อนนะ ของของไต่เหมือนเดิมมาพี่น้องมา อากาศฝนลิ้น เย็นๆเอาเอาอย่างนี้บุฝนลิ้นมา ถือลังกะซีเนี่ยอยากไรเนี่ย เขาไว้ห้วยมันห่อน ลองดู คันเอง <coughs> กินเอง เขาสวย <coughs> อืม สมมติดี ช่วงปั่นยังไงอยู่ ไงเหรอเฮ็ดเอาเองดิ อืมมาก็มากวนมา มาได้ยังรุ่น <laughs> ปลาเนี่ย ส้มจุ เนื้อกับพริกนะ ตำสมอยู่ มุกเกา เริ่มถึงจะแตกแล้ว ห่อสอง ไง โอ้ ขวดพริก ห้า สิบห้าหน่วยแล้ว กินไป สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสามหน่วย พริกแดง นี่เริ่มแตกแล้ว ทำยังไง เหงื่อแตก สองห่อกับอิ่ม อิ่ม สองห่อ ของห่อน ของขนาดวะ เริ่มจะเผ็ดแล้ว หยิบหาหน่วยปลาตัว แข็ง บึก เดี๋ยวห่อหนึ่งนี่ไงพวกปั๊ม พริกเก็บเบิด ครับผมแซ่บ สมเนี่ยเฮ็ดเองท่านเอง ครับพริกน้อยเฮาซื้อครับผม ก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับผมที่รับชมรับฟังผมหนุ่มปั้มเมืองอุดร เบิ้งประกาศบันเทิงครับผมบ่ต้องคิดมาก ที่มาทุกห้อง กินนี้ไม่มีอะไรครับครับสวัสดีครับ
Oh, let me.